สวัสดีค่ะ เรามาอยู่กันที่นี่แม่ผ่องของฝากเมืองแม่สอดนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัดตากนะคะ นั่นก็คือแปะจอเขียวแม่ผ่องค่ะ ซึ่งจะเป็นยังไงเราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะป้านิ่มถั่วนี้มีมาอย่างไงคะคุณป้า
แปะจ่อเขียวนี่มันเป็นถั่วเมล็ดอ่อนนะคะ
อืม
จริงๆเขาเรียกว่ายังไม่ได้ทอดนี่เรียกว่าแปจี
แปะจ
พีอเอามาทอดแล้วเราเรียกว่าแปจ่อ แต่ว่าตัวนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าเป็นถั่วเมล็ดอ่อนทอด
อ๋อ
เราก็จะเรียกว่าแปจ่อเขียวถั่วนี้ป้ารับซื้อจากชาวสวน เป็นเกษตรปลอดสาร เกษตรปลอดภัยรับรอง 100% ค่ะ ว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ธุรกิจของคุณป้านี่เริ่มต้นมาอย่างไงบ้างคะ
ป้ารับต่อมาจากแม่ค่ะแม่ก็รับต่อมาจากยายอันนี้เป็นรุ่นที่3 ค่ะ
อ๋อ ค่ะแต่เดิมนี่คุณป้าขายอะไรมาคะหรือว่า
แต่เดิมมาป้าขายเฉพาะสมัยแม่นี่มีเฉพาะแต่ตัวนี้ค่ะที่เรียกว่าไปหล่อนะคะไปหล่อนี่จะเป็น
อืมตัวไปรอ
ถั่วที่คั่วด้วยเกลือ
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแปจ่อก็คือตัวนี้เอา มาจากแปหล่อแล้วก็มา พัฒนาเป็นแปจ่อ ต่อจากแปจ่อแล้วก็พ
อืมั
ฒนามาเป็นแปจ่อเขียว ซึ่งเป็นถั่วอ่อนทอด
อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวที่สร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอแม่สอดมากมายแปจ่อเขียวได้รับเป็นพืช GI ของจังหวัดตาก ร้านแม่พงเองก็จะได้รับรางวัลเป็นการคัดสรรเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์โอท็อปเด่นของจังหวัดตากนะคะ
อย่างนี้นี่สรรพคุณของตัวแปะจ่อนี่ต้องมีมากเลยใช่ไหมคะมี
ค่ะ เป็นประเภทถั่วก็จะมีวิตามินอ ีมีโปรตีน แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราใช้น้ำมันที่ไม่มีไขมันทรานซึ่งส่งตรวจแล้วว่าไม่มีไขมันทรานแน่นอนค่ะแล้วก็เป็น
อืม
คอเลสเตอรอลต่ำ
เคล็ดลับเนี้ยค่ะในการ ที่
เคล็ดลับในการทอดไปเจาเขียวนะคะ
ค่ะ
ที่จริงไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรเลยค่ะเพียงแต่ว่าเราคัดสรรตรงเมล็ดถั่ว อายุของถั่วแล้วก็ น้ำมันเนี่ยเราต้องใช้น้ำมันที่คุณภาพดีอะค่ะมาทอดที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือ เมล็ดแปจีเนี่ยเวลาเราเก็บมาแล้วเนี่ย เราไม่เอาทิ้งไว้นาน
อืม
เราต้องคือมันสดนะคะเวลาเราเก็บมาเนี่ยมันสดเราก็ต้อง รีบเอามาทอดอะอย่าให้อายุเกิน2วัน3วันอะไรเนี่ย ถั่วเมล็ดถั่วมันจะซีดแล้วก็จืดไม่อร่อยค่ะ
อืมค่ะ
ยิ่งสดยิ่งอร่อยค่ะ
แล้วคุณป้าทำยังไงอะคะผลิตภัณฑ์แปะจอเขียวของคุณป้าเนี่ยถึงได้ขึ้นเสิร์ฟในสายการบินไทย
ได้รับหนังสือจากจังหวัด ให้ไปประชุมร่วมประชุมกับรองผู้ว่า กับพัฒนาชุมชนจังหวัดตากพาณิชย์จังหวัดตากอุตสาหกรรมจังหวัดตากแล้วก็สาธารณสุขจังหวัดด้วยนะคะเพราะว่า
อืม
เพื่อที่จะคัดเลือกแปจ่อเขียวให้เป็นอาหารที่เสิร์ฟบนเครื่องสายการบินไทย มาจัดการทำมาตรฐานต่างๆโดยมีหน่วยงานต่างๆให้การสนับสนุน อย่างเช่น อุตสาหกรรมพาณิชย์สาธารณสุขพัฒนาชุมชนมาช่วยดูแลผลักดันให้ โรงงานป้าสำเร็จแล้วก็มีคำรับรองแล้วจึงได้ส่งขึ้นเครื่อง และล่าสุดนี้ป้าก็ได้ฮาลาลแล้วก็เครื่องหมาย
ค่ะ
GI จาก
อืมค่ะ
ถั่วไปเจ้าเขียวด้วย
ต่อไปหนูจะขอให้ป้า พาไปชมบรรยากาศโดยรอบของโรงงานหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะเชิญค่ะ อันนี้อยู่ในขั้นตอนการบรรจุค่ะ บรรจุแล้วก็เอามาซีลเพื่อการถนอมอาหารที่จริงถุงนี้มันเป็นถุงซิปถุงฟอยล์อยู่แล้วกันแสงกันสีกันชื้นได้แต่ว่าเราก็ต้องมาซีลอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ อยู่ได้นานค่ะ
อร่อยและปลอดภัยอย่างนี้หนูขอซื้อไปฝากเป็นของฝากได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณป้านิ่มนะคะที่ให้ความรู้สุดท้ายนี้ก็อยากจะให้ป้านิ่มได้ฝากร้าน
ป้านิ่มก็อยากจะขอเชิญท่านที่อยากจะซื้อไปจ่อเขียวแม่ผ่องนะคะก็ให้มาตรงมาที่ร้านแม่ผ่องเลย ถนนสายริมเมยแม่สอดนะคะแล้วก็สั่งซื้อได้ทางเพจ แล้วก็เบอร์โทร 0897041664 แล้วก็เบอร์โทร 0819722515 ค่ะส่งทั่วประเทศค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะดิฉันพันทิพย์ชัยชนะนะคะเป็น MD บริษัทประชารัฐรักสามัคคีตากวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดค่ะเรื่องของ GI ค่ะกับ3ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดตาก ได้แก่ ผลิตภัณฑ์แปจ่อเขียวของอำเภอแม่สอดนะคะผลิตภัณฑ์อะโวคาโดของอำเภอพบพระแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากแกรนิตโชคดีนะวันนี้เนี่ยเราได้แปจ่อเขียวเนี่ยเป็นพืช GI ตัวแรกของจังหวัดตากนะคะก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจแล้วก็ทำให้ช่องทางการตลาดเนี่ยดีขึ้นส่วนในเรื่องของ GI หรือว่า Geographical Indication เนี่ยนะคะเป็นพืชเฉพาะถิ่นเฉพาะที่นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของแปจ่อเขียวเนี่ยพืชชนิดนี้อร่อยและที่สำคัญคือมีการตรวจแลบแล้วว่ามีคอเลสเตอรอล 0% ซึ่งคนที่มีไขมันมีอะไรก็ทานได้นะคะก็ได้ประสาน การบินไทยนะคะเพื่อจะขอส่งผลิตภัณฑ์แปจ่อเขียวเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นเครื่องบินการบินไทยนะคะก็ตรงนี้ก็เป็น ที่มานะคะการพัฒนาการของผลิตภัณฑ์แปจ่อเขียวนะคะจนถึงขั้นได้สู่ช่องทางการตลาดและปัจจุบันนี้เขาก็มีทุกมาตรฐานนะคะทั้งเรื่องของมาตรฐานอย.มาตรฐานของ ฮาลาลนะคะมาตรฐาน GI นะคะรวมไปถึงมผช.นะคะซึ่งก็ได้ทุกมาตรฐานนะคะแล้วก็ตรวจแลบเกือบทุกแลบนะคะเพื่อเตรียมพร้อมในเรื่องของช่องทางการตลาดค่ะ ค่ะก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะทั้งคนไทยนะคะทุกท่านที่ได้ดูคลิปนี้นะคะก็ช่วยกันสนับสนุนสินค้านะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยสินค้า OTOP นะคะหรือว่าสินค้า GI ของจังหวัดตากเรานะคะที่ทางบริษัทประชารัฐนะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนรวมไปถึงสำนักงานพาณิชย์หรือว่าหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานนะคะที่ได้ส่งเสริมสนับสนุนนะคะซึ่งก็มีช่องทางการจัดจำหน่ายได้หลายที่นะคะไม่ว่าจะเป็น ตามที่ร้านแม่ผ่องเองนะคะหรือว่าที่ร้าน OTOP Trader จังหวัดตากนะคะที่สำนักงานอาคารพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดชั้นล่างนะคะหรือว่าเข้าไปดูใน www.otoptradertak.com ก็ได้นะคะซึ่งถ้าท่านได้สนับสนุนสินค้าเพียงชิ้นเดียวก็เท่ากับท่านได้ช่วยเหลือชุมชนนะคะให้มีรายได้เพิ่มขึ้นในหลายครอบครัวนะคะซึ่งจะตรงกับเป้าหมายของการพัฒนาชุมชนของบริษัทประชารัฐก็คือสร้างรายได้ให้ชุมชนและประชาชนมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ